เกียรติกมล ไกรวิทย์ เพิ่มยศ เราเข้าสายนะเพิ่มยศ ถ่ายเข้าฟากมาที่ยี่สิบสามก้องสกลก้องสกลเปิดมาเเตียโกดเอายิงด้วยซ้ายเอาจังหวะนี้ ยังไม่เข้านะยังไม่เข้านะ ผู้กำกับเส้นยืนที่บนเส้นนะ จังหวะเกือบ ทำพลาดของกองหลังนะจังหวะยิงของเตโก้ ที่มาเล่นต่อฮะเกียรติกมล ได้สองชกออกมา